สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับฟ้าอีกแล้ว วันนี้ฟ้าจะพาไปหากิ๊ฟเก่าอีกแล้วนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ที่เป็นชุดสีแดงเนาะ ก็ใครที่ยังไม่เคย ไปหากิ๊ฟเก่านะคะ ก็ ต้องไปกดการตั้งค่าก่อนเนาะ แล้วก็กดความเป็นส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ กดทั่วโลกนะคะ แล้วก็เปิดออนให้หมดเลยนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องเปิดออนเนาะ เปิดอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ปักหมุดไปแล้วเนาะ คือคนนี้นะคะ วิกตอเรียนะคะ ก็เขาจะมีชุดเนาะ นี่นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นห่วงยางนะคะ แล้วก็เป็นชุดอันนี้เนาะ ก็หมดแล้วเนาะ เนี่ยนะคะ ก็ ตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเป็น VIP ระดับโกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็น1+1นะคะ ที่มันเป็นสีแดงๆเนาะ แล้วก็คือเราจะได้กลับมานะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเราจะไม่ได้กลับมานะคะ เพราะเรายังไม่ได้เป็น VIP Go นะคะ ก็คนนี้นะคะที่มีชุดว่ายน้ำเนาะ เป็นกิ๊ฟเก่านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ